บ้านเมืองกำลังเดือดร้อน เป็นตำรวจแต่ลักลอบขนต่างด้าวเข้าไทย พอถูกจับกราบขอร้องให้ปล่อยตัว แต่ไม่สำเร็จไล่ออกจากราชการทันที เสียงไซเรนดังขึ้นท่ามกลางความมืดมิด รถเจ้าหน้าที่ทหารเร่งเข้าปิดล้อมเป้าหมาย บนเส้นทางชายแดนแม่สอด ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกเปิดโปง ผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นตำรวจที่ควรจะทำหน้าที่ปกป้องกฎหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.พบพระ ผู้มีหน้าที่ปราบปรามยาเสพติด กลับลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้าสู่ไทย ทั้งที่ในช่วงเวลานั้นบ้านเมืองกำลังเผชิญกับสถานการณ์โรคระบาดโควิด ซึ่งเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดไปทั่วประเทศ แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ เมื่อถูกจับได้เขากลับกราบขอร้องให้ปล่อยตัว ทว่าไม่มีใครเมตตาให้รอดพ้นจากความผิด คำสั่งถูกตัดสินเด็ดขาด ปลดออกจากราชการทันที จากผู้รักษากฎหมายกลับต้องกลายเป็นผู้ถูกกฎหมายเล่นงานเสียเอง เรื่องราวดังกล่าวต้องย้อนกลับไปวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของโรคโควิดอย่างหนักหน่วง ภาครัฐและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนต่างเร่งหาทางควบคุมสถานการณ์ ขณะที่ประชาชนยังคงหวาดกลัวกับยอดผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นทุกวัน หกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมร่วมกับหน่วยทหาร ได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาในพื้นที่ของประเทศ โดยใช้ยานพาหนะเป็นสื่อกลางในการขนส่ง กลุ่มบุคคลเหล่านี้ไม่เพียงฝ่าฝืนกฎหมายเข้าเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นภัยคุกคามต่อมาตรการควบคุมโรคอย่างร้ายแรง หากมีแรงงานติดเชื้อแฝงมาด้วยย่อมทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก เมื่อได้รับเบาะแสเจ้าหน้าที่จึงเร่งประชุมวางแผนและกระจายกำลังเพื่อสืบสวนหาข้อมูลในพื้นที่สุ่มเสี่ยงเป้าหมายในวันนี้ไม่ใช่แค่จับกุมขบวนการขนแรงงานเถื่อน แต่ยังต้องเปิดโปงผู้มีอิทธิพลและเจ้าหน้าที่รัฐที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ด้วย จนกระทั่งเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ท่ามกลางความมืดที่เริ่มปกคลุม เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สี่ อำเภอแม่สอด ยังคงปฏิบัติหน้าที่ตรวจตราอย่างเข้มงวดบริเวณเส้นทางสายบ้านแม่ปะ บ้านห้วยหินฝนตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเส้นทางนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นช่องทางลักลอบเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว ที่มักถูกใช้เป็นเส้นทางนี้เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจสอบ ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ สายตาก็สะดุดเข้ากับรถยนต์กระบะแคปยี่ห้อฟอร์ดสีดำ ซึ่งขับมาในลักษณะที่มีพิรุธ คนขับแสดงท่าทีลังเลเมื่อเห็นจุดตรวจและตัดสินใจเลี่ยงเส้นทาง ไม่ยอมผ่านด่านตรวจบ้านห้วยหินฝน ซึ่งเป็นเส้นทางสายหลักที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอแม่สอดอำเภอเมืองตาก พฤติกรรมดังกล่าวสร้างความผิดสังเกตให้กับเจ้าหน้าที่ทันที ทหารที่ประจำจุดจึงส่งสัญญาณให้รถคันดังกล่าวจอดเพื่อขอตรวจสอบ เมื่อเจ้าหน้าที่ทหารเข้าตรวจสอบภายในรถยนต์กระบะคันต้องสงสัย สิ่งที่พบยิ่งทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้น ภายในแคปเบาะหลังคนขับมีชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคน ทั้งคู่ไม่มีเอกสารแสดงตนหรือหนังสือเดินทาง เป็นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายที่ลักลอบเข้ามาในประเทศ และพบชายไทยสองคนซึ่งอยู่ในรถคันดังกล่าวด้วย ทั้งคู่ให้การยอมรับว่าเป็นผู้นำพาแรงงานผิดกฎหมายเข้ามาในพื้นที่โดยรับแรงงานชาวเมียนมาสองคนได้แก่ชายอายุ สิบห้า ปีและหญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี แรงงานทั้งสองถูกนำตัวขึ้นรถจากบริเวณสำนักงานขนส่งจังหวัดตากสาขาแม่สอด โดยมีเป้าหมายปลายทางที่จังหวัดตากซึ่งเป็นพื้นที่ชั้นในของประเทศ สถานการณ์เริ่มชัดเจนขึ้นว่า นี่ไม่ใช่การลักลอบเข้าเมืองแบบธรรมดา แต่เป็นขบวนการลักลอบขนแรงงานที่มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมดำเนินการตามกฎหมายโดยแจ้งข้อกล่าวหาต่อบุคคลสัญชาติไทยสองคน ในความผิดฐานร่วมกันซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆ ให้คนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายพ้นการจับกุม ขณะเดียวกันแรงงานสัญชาติเมียนมาสองคนถูกแจ้งข้อหา เป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมาย ว่าด้วยการเข้าเมืองและพำนักอาศัยโดยไม่มีใบอนุญาตที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกของผู้ต้องหาชาวไทย หนึ่งในนั้นกลับไม่ใช่เพียงพลเรือนทั่วไป แต่เป็นข้าราชการตำรวจยศดาบตำรวจ สังกัดสถานีตำรวจภูธรพบพระ ซึ่งทำหน้าที่อยู่ในชุดปราบปรามยาเสพติด การค้นพบครั้งนี้สร้างความตกตะลึงให้กับเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเป็นอย่างมาก เพราะแทนที่ตำรวจจะเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย กลับกลายเป็นผู้ฝ่าฝืนกฎหมายเสียเอง หลังจากการสอบสวนเจ้าหน้าที่สามารถระบุตัวตนของหนึ่งในผู้ต้องหาชาวไทยได้ คือดาบตำรวจประพังกรมีธรรมสวนะ ซึ่งในวันเกิดเหตุทำหน้าที่เป็นคนขับรถยนต์คันที่ใช้ลักลอบขนแรงงานต่างด้าว โดยสวมเสื้อกั๊กสีดำลักษณะคล้ายกับเครื่องแบบเจ้าหน้าที่รัฐ จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกพบว่านายดาบตำรวจประพังกรสังกัดอยู่ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหก นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังพบหลักฐานสำคัญได้แก่บัตรข้าราชการตำรวจเก่า ที่ระบุชื่อจ่าสิบตำรวจปรเมศมีธรรมสวนะ ซึ่งเป็นชื่อเดิมของนายดาบตำรวจประพังกรก่อนที่เขาจะได้รับการเลื่อนยศ บัตรข้าราชการใบดังกล่าวยังระบุว่าเขาเคยสังกัดสถานีตำรวจภูธรพบพระ อำเภอพบพระจังหวัดตาก และเคยปฏิบัติหน้าที่ในชุดปราบปรามยาเสพติด โดยมีลายเซ็นของพันตำรวจเอกปัญญาสุขเอ็ม อดีตผู้กำกับการสถานีกำกับอยู่ในเอกสาร ที่น่าตกใจไปกว่านั้น ในช่วงเวลาที่ถูกจับกุมนายดาบตำรวจประพังกร อยู่ระหว่างช่วยราชการที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหก ซึ่งหมายความว่าเขายังคงเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในระบบของหน่วยงานรัฐแต่กลับกระทำผิดเสียเอง เมื่อข้อเท็จจริงทั้งหมดถูกเปิดเผย เจ้าหน้าที่จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดทราบ โดยพลตำรวจตรีปริญญาวิสิทธดากุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก ได้มีคำสั่งให้ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง พร้อมกับมีคำสั่งให้นายดาบตำรวจประพังกรออกจากราชการไว้ก่อน นี่ถือเป็นการดำเนินการขั้นเด็ดขาดต่อเจ้าหน้าที่ที่ทรยศต่อหน้าที่ของตนเอง การกระทำผิดของผู้ที่ควรเป็นแบบอย่างในการบังคับใช้กฎหมาย ไม่สามารถได้รับการยกเว้น และจะต้องถูกดำเนินคดีทั้งทางวินัยและอาญาให้ถึงที่สุด หลังจากเหตุการณ์ถูกเปิดโปง พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น ได้ออกคำสั่งกำชับให้ดำเนินคดีต่อผู้กระทำผิดอย่างเด็ดขาด ทั้งทางวินัยและทางอาญา โดยต้องปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมา ไม่ให้มีการช่วยเหลือหรือปกป้องผู้กระทำผิด พร้อมสั่งให้เร่งสืบสวนขยายผลเพื่อจับกุมผู้ที่อยู่เบื้องหลัง และผู้ให้การสนับสนุนในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายขบวนการนำพาแรงงานผิดกฎหมายหรือผู้มีอิทธิพลที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ยังได้สั่งการให้ผู้บังคับบัญชาในทุกระดับชั้น กวดขันและสอดส่องดูแลพฤติกรรมของผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิด เพื่อไม่ให้เกิดกรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำผิดเสียเอง หากพบว่ามีการปล่อยปละละเลย ไม่กำกับดูแลอย่างเหมาะสม ผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดจะต้องถูกพิจารณาความบกพร่องและถูกลงโทษทางวินัยเช่นกัน ในขณะเดียวกันได้เน้นย้ำให้มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ทั้งฝ่ายปกครองทหารและหน่วยงานความมั่นคง เพื่อเร่งดำเนินการสืบสวนหาข่าวเกี่ยวกับขบวนการลักลอบนำพาแรงงานผิดกฎหมาย ตลอดจนการทำงานของนายหน้าที่จัดหาคนงานผิดกฎหมาย รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดกับทุกบุคคลที่เกี่ยวข้อง การดำเนินการทั้งหมดนี้มีเป้าหมายสำคัญไม่เพียงแต่ปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรม แต่ยังเป็นการป้องกันและลดโอกาสในการแพร่เชื้อไวรัสโควิด ที่อาจเข้าสู่ประเทศไทยผ่านแรงงานผิดกฎหมาย ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของสาธารณสุขและชีวิตของประชาชนโดยรวม ในวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้าราชการตำรวจที่ถูกจับกุม โดยบุคคลดังกล่าวคือดาบตำรวจประพังกรมีธรรมสวนะอายุ สี่สิบห้า ปี สังกัดสถานีตำรวจภูธรพบพระ พื้นที่จังหวัดตาก ซึ่งขณะเกิดเหตุอยู่ระหว่างช่วยราชการที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดภาค หก เมื่อถูกควบคุมตัวในดาบตำรวจประพังกร พยายามเจรจาและกราบขอร้องเจ้าหน้าที่ทหารชุดจับกุมให้ปล่อยตัว แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างเคร่งครัด และส่งตัวให้กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากดำเนินคดีตามกฎหมาย จากการสอบสวนนายดาบตำรวจประพังกรรับสารภาพโดยให้การว่าก่อนเกิดเหตุได้รับการติดต่อจากบุคคลชื่อป้าติ๋มซึ่งเป็นคนรู้จักเก่าแต่ไม่ทราบนามสกุลให้ช่วยรับตัวแรงงานต่างด้าวสองคนได้แก่นายนูดารงอายุสิบห้าปีนางสาวมะแงอายุยี่สิบเจ็ดปีทั้งสองคนเป็นสัญชาติเมียนมาและรออยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอแม่สอดเพื่อนำตัวไปส่งยังจังหวัดตาก นายดาบตำรวจประพังกรยังให้การอีกว่าได้ชักชวนลูกน้องวัยสิบแปดปีมาร่วมเดินทางเป็นเพื่อนก่อนจะถูกจับกุมในที่สุดนอกจากนี้เจ้าตัวยังยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยรับจ้างลักลอบขนแรงงานผิดกฎหมายมาแล้วสี่ครั้งโดยค่าตอบแทนที่ได้รับคือค่าน้ำมันรถซึ่งจะได้รับหลังจากนำแรงงานต่างด้าวส่งถึงปลายทางที่จังหวัดตากเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามคำให้การดังกล่าวยังคงต้องมีการสืบสวนขยายผลเพื่อหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่านายดาบตำรวจประพังกรอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการลักลอบขนแรงงานผิดกฎหมายในระดับที่ใหญ่กว่านี้หรือมีบุคคลอื่นร่วมขบวนการอยู่เบื้องหลังอีกหรือไม่ เรื่องราวของการจับกุมดาบตำรวจประพังกรมีธรรมสวนะและการลักลอบขนแรงงานผิดกฎหมายนี้เปิดเผยให้เห็นถึงความจริงที่ว่าแม้เจ้าหน้าที่รัฐจะมีหน้าที่รับผิดชอบในการปกป้องและบังคับใช้กฎหมายแต่บางครั้งความโลภและผลประโยชน์ส่วนตัวกลับทำให้บางคนลืมบทบาทของตนเองในสังคม แม้จะอยู่ในเครื่องแบบของผู้รักษากฎหมายแต่การกระทำที่ขัดแย้งกับจรรยาบรรณอาจสร้างผลเสียอย่างมหาศาลไม่เพียงแต่ต่อตนเองแต่ยังรวมถึงความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อองค์กรที่ควรคุ้มครองพวกเขา การตระหนักถึงความรับผิดชอบในหน้าที่และการตรวจสอบพฤติกรรมของผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันการกระทำผิดที่อาจเกิดขึ้นการปล่อยปละละเลยอาจทำให้เกิดความเสียหายที่ยากจะกลับตัวการดำเนินการที่เด็ดขาดและยุติธรรมต่อผู้กระทำผิดจึงเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความเชื่อมั่นของสาธารณะ ไม่เพียงแต่จะนำผู้กระทำผิดมาลงโทษแต่ยังเป็นการปกป้องสังคมจากภัยที่อาจเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดจึงเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความปลอดภัยและสุขภาพของประชาชนทั้งหมดในสังคมไทย หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทีมงานอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยสวัสดีค่ะ